สูตรนี้บำรุงต้นพืชได้เลยครับ ไม่ต้องเรื่องราวจะงามแบบนี้เลยครับ
บ้านใครมีกล้วยแบบนี้บ้างครับ คนกินไม่ได้ แต่พืชกินได้ สวัสดีครับทุกท่าน และ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย P.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านและ เอฟ ซี มาดูวิธีการทำปุ๋ยจากกล้วยเสีย เห็นไหมครับ กล้วยที่เป็นแบบนี้ เราอาจจะกินไม่ได้แล้วนะครับ แต่มีประโยชน์กับต้นพืชมาก เพราะว่ากล้วยเน่ากล้วยเสียแบบนี้ มีวิตามิน โปรตีน และธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับต้นพืชจำนวนมาก เดี๋ยวตามมาดูนะครับว่ากล้วยเน่ากล้วยเสียจำนวนหนึ่งลูกบำรุงต้นพืชได้อย่างไร ตามมาดูกันเลยครับ ถ้าบ้านเรามีกล้วยที่เป็นแบบนี้ เหลือจากการรับประทานและเริ่มเน่าแล้วครับ เราทำแบบนี้นำไปบำรุงต้นพืชได้ เพียงเราเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะ และใช้กล้วยเสียหรือกล้วยเน่าแบบนี้นะครับ มาขยำรวมกับน้ำ เราจะใช้ทั้งเปลือกเลยนะครับ คนกินไม่ได้ แต่พืชกินได้นะครับ อย่าไปทิ้งกล้วยแบบนี้นะครับ วิตามิน โปรตีน และธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับต้นพืช อยู่ในกล้วยเสียแบบนี้แน่นอน ทุกท่านไม่ต้องทิ้งนะครับ ทำปุ๋ยบำรุงต้นพืช และต้นพืชของเราจะงามมาก ติดดอกออกผลเร็วเลยครับ และเราจะมาใช้ตัวช่วยอีกหนึ่งตัว คือตัวนี้เลยครับ ไข่ไก่ ไข่ไก่บำรุงต้นพืชได้ดีเหมือนกันนะครับ ทำให้ต้นพืชของเราติดดอกออกผลไว เจริญเติบโตดีเหมือนกันครับโดยเราจะใช้ไข่ไก่ร่วมกับกล้วยเสียหรือว่ากล้วยเน่านะครับจำนวนหนึ่งฟอง สำหรับเปลือกไข่แบบนี้นะครับ เราอย่าไปทิ้ง เรานำผสมรวมกันไปเลยครับ เพราะว่าในเปลือกไข่จะมีแคลเซียมสูงนั่นเองครับ ทั้งสองอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเน่ากล้วยเสียและไข่ไก่นะครับจะมีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับต้นพืชจำนวนมาก และถ้าเราใช้บำรุงต้นพืชอยู่เป็นประจำ อย่างเช่น เจ็ด วันต่อหนึ่งครั้ง และลดลาดต้นพืชตอนช่วงเช้านะครับ ต้นพืชของเราจะงามมาก และเจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลอยู่เป็นประจำเลยครับ เดี๋ยวเรานำสูตรนี้นะครับ ไปบำรุงต้นพืชกันเลยครับ ตัวเชื้อบำรุงต้นพืชสูตรนี้ เราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่าอีกจำนวน ห้า ลิตร เราคนแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะนำไปลดราดที่ต้นพืชกันนะครับ ต้องการให้ต้นพืชของเรางามนะครับลองใช้สูตรนี้ลดราดอยู่เป็นประจำได้ผลดีเลยครับและคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและถ้าเราลดราดอยู่เป็นประจำต้นพืชเราจะงามและใบใหญ่แบบนี้เลยครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากสูตรนี้นำมาบำรุงต้นพืชกันนะครับ กล้วยเน่ากล้วยเสียผสมด้วยไข่ไก่นะครับจะทำให้ต้นพืชของเราติดดอกและออกผลอย่างไวเลยครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับบำรุงต้นพืชให้งามได้ด้วยกล้วยเสียและไข่ไก่กันเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมสูตรนี้บำรุงต้นพืชได้เลยครับไม่ต้องมาต้นพืชเราจะงามแบบนี้เลยครับ